สวัสดีจากวอชิงตันค่ะ นุ้ยจาก Malinee Channel นะคะ วันนี้นุ้ยจะมารีวิวน้ำหอมของ Marc Jacobs ค่ะ Daisy Dream นะคะ ตัวนี้ออกมาเมื่อปี สองพันสิบสี่ ค่ะ คิดว่าเขาน่าจะ target ออกมาตอนเอ่อ summer เนอะเพราะว่ามันมี coconut หรือว่ามะพร้าว เขาบอกว่ากลิ่นนี้ต้องการให้ sophisticate ขึ้นไปในเวอร์ชั่นของตัว Daisy Original ค่ะ และเอ่อ perfumer คือท่านเดิมนะคะ คือคุณ Alberto Morillas ค่ะ อืม โอเค เปิดมาก็เป็นเหมือน signature เขาเลยเนอะต้องเป็นเบอร์รี่หวานๆ กลิ่นเบอร์รี่ในลายของ Daisy เนี่ย คือดมปุ๊บเราไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเบอร์รี่ชนิดไหนอะแต่รู้ว่ามันเป็นเบอร์รี่ Jo Malone Blackberry and Bay อะรู้สึกว่า Blackberry อันนั้นจะเป็น Blackberry ที่ดูจริง แล้วก็เป็นผลไม้ที่ดูจริงกว่านี้ค่ะ top note อันนี้นะคะจะเป็น Blackberry เกรปฟรุตและ pear ค่ะ เบอร์รี่รวมๆ มีความเปรี้ยวอมหวานนี่คิดว่าเออเขามีเกรปฟรุตตัดเข้ามาจะได้ลดความเลี่ยนตอน top note ก็ออกแนวเบอร์รี่หวานๆทั่วไปธรรมดา รักน่ารักไม่ไม่ได้แย่นะธรรมดา ซึ่งจะว่าไปมันก็คล้ายๆกับตัว Daisy ตัวอื่นๆของเขาอะค่ะตอน top note นะคะ ราคานะคะ สามสิบมิลลิลิตร หกสิบ เหรียญค่ะ และ ห้าสิบมิลลิลิตร แปดสิบหก เหรียญค่ะ middle note ของเขาจะมีมะลิลิ้นจี่นะคะ และดอก wisteria ค่ะ ดอก wisteria เนี่ยตาม research นี่กลิ่นแตกต่างกันมาก บางคนบอกว่ากลิ่นคล้ายมะลิ บางคนบอกว่ากลิ่นคล้าย lilac นะคะ ซึ่งใน wisteria ของใน Jo Malone เอ่อ Lavender Land เนี่ย มันจะมีตัวหนึ่งที่มี wisteria นะคะ กลิ่นอันนั้นนุ้ยไม่คิดว่าคล้ายมะลินะ แต่ออกในทำนอง lilac มากกว่า แต่อันนั้นมันค่อนข้างอ่อนมาก คือถ้าดมในนี้จะเป็นกลิ่นดอกไม้อ่อนๆ ไม่มะลิเลยนะ ทั้งๆที่ในโน้ตเขามีมะลิ มันจะเป็นดอกไม้อ่อนๆ ในทำนอง lilac มากกว่าค่ะ แต่ว่าเบามาก ไม่ได้โดดเด่นอะไรอะ่ะ คือเวลาเราดมเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเออเป็นกลิ่นดอกไม้ที่ดมง่ายๆ สบายๆ แต่ว่าไม่รู้ดอกไม้ชนิดไหนที่ไม่ค่อยมีเอกลักษณ์อะประมาณนั้น แล้วก็มีความเป็นเบอร์รี่อยู่ข้างหลัง แล้วก็จะออกนวลๆ nutty หน่อยๆ มันคือมันเหมือนมีความมันๆหน่อยนึงอะซึ่งนุ้ยคิดว่ามันอาจจะมาจากมะพร้าวที่อยู่ตรง base note ทำให้กลิ่นมันดูแบบ nutty มันๆนิดนึงอะค่ะ มีความ green นิดๆด้วยค่อนข้างแบบใสสะอาดกลิ่นค่อนข้างเบาๆเลยนะ บนผ้านะคะ กลิ่นจะมีความใสมากกว่าบนผิวนุ้ย ผิวนุ้ยจะเป็นกลิ่นเนี่ยจะค่อยๆแบบ powdery musky ขึ้นเรื่อยๆนะคะ บนผ้าจะเป็นกลิ่นใสๆสะอาดออกแนวเบอร์รี่ แล้วก็ floral หน่อยๆอะค่ะ คล้ายๆกับตัว Daisy อี ดี ที Original เขาค่ะ Base Note เขาจะมี White Wood นะคะ ไม้สีขาวและมะพร้าวค่ะ จะว่าไปกลิ่นไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะคะ เพียงแต่ว่าจะรู้สึกถึงความเป็นมะพร้าวชัดขึ้นหน่อยนึง กลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่จางค่อนข้างเร็ว คือสเปรย์แรกเราอาจจะรู้สึกเฮ้ยหวานหวานนิดนึง แต่จากนั้นเนี่ยกลิ่นจะ drop ลงอย่างรวดเร็วภายใน สิบห้าถึงสามสิบ นาทีกลิ่นจะจางเบามาก กลายเป็นกลิ่นดอกไม้อ่อนๆ ผสมกับเบอร์รี่เบาๆ มีความเป็นมะพร้าวอยู่ข้างหลังอ่อนมากๆนะคะ คือถ้าไม่สังเกตอาจจะไม่รู้สึกเลย แล้วก็อย่างที่นุ้ยบอกมันคล้ายๆกับ Daisy edt มากพอสมควรยกเว้นแต่ว่ากลิ่นนี้มีมะพร้าวเป็นหินขึ้นมานิดนึง แล้วก็บนผิวนุ้ยนะคะ กลิ่นจะค่อนข้าง musky ขึ้นเรื่อยๆ ออกแนวแป้งๆนวลๆขึ้นเรื่อยๆ บนผ้าเนี่ยกลิ่นก็จะใสๆแบบอยู่ตลอดเวลา จากแนวเบอร์รี่กับดอกไม้ เบอร์รี่จะนำดอกไม้จะอยู่ข้างหลัง แต่ถ้าบนผิวนุ้ยเนี่ยดอกไม้จะนำแล้วก็เบอร์รี่กับ coconut จะอยู่ข้างหลังค่ะ overall เป็นกลิ่นที่นุ้ยเฉยๆมากๆเลยนะ นุ้ยรู้สึกว่าในลายนี้กลิ่นมันจะออกในโทนคล้ายๆกันนะนะ เท่าที่นุ้ยลองมา อาจจะมีความแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆ ก็คือกลิ่นเนี้ยความแตกต่างมันอยู่ตรงมะพร้าวนิดเดียวเท่านั้น ซึ่งถ้าไม่สังเกตมันก็อาจจะไม่ได้รู้สึก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมีเดซี่อยู่แล้ว นุ้ยก็ไม่ได้คิดว่าจะต้องซื้อกลิ่นนี้ค่ะ เพราะมันไม่ได้แบบสร้างความแตกต่างมากมายมากพอนะคะ และกลิ่นนะคะก็จางลงเรื่อยๆ อยู่บนผิวนุ้ยเนี่ยได้อย่างมากประมาณ สี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ แต่ว่าถ้าสเปรย์บนผ้าก็อาจจะอยู่ได้ถึง หก ชั่วโมงเลยค่ะ เป็นกลิ่นที่นุ้ยก็ไม่ได้แนะนำอะค่ะ นุ้ยเฉยๆกับกลิ่นนี้ อาจจะเหมาะกับคนที่มองหากลิ่นดอกไม้ fruity เบอร์รี่ที่ดมง่ายๆอะค่ะ ไม่ก็ไม่ได้ดมยาก แล้วก็ไม่ได้มีเอกลักษณ์อะไรนะคะ สุภาพมากพอที่จะฉีดน้องๆมัธยมจะฉีดไปโรงเรียน หรือไปมหาลัย หรือว่าจะฉีดไปทำงานก็ได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ นุ้ยจะมารีวิวเปรียบเทียบกับ Daisy Dream Forever อี ดี พี นะคะ ว่าเหมือนหรือแตกต่างกับกลิ่นนี้ยังไง แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย